แนมบ่ค่อยเห็นครับนี่ แนมบ่ค่อยชัดเลยวะ แนมบ่เห็นว่ะ ปลานิลครับ ปลานิลเพิ่นหลายตัวหนึ่ง ตัวใดดีวะ มันก็ใส่สวยครับ นี่ตื่นซ้ำ ตกใจนะครับ เพิ่นตื่น เสร็จแล้ว อันนี้ด้วย ด้วย ด้วย หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่กว่าหมู่นี่ เอาเลยนะครับ จมขาวๆ นั่น จมลงไปแล้วครับนะ หายท้องลงไปแล้ว จมนะครับ มันยิงทางหน้า มันได้จม นี่ ยังอยู่ตัวหนึ่ง หายตัวครับ ได้ขึ้นมาอีกแล้ว นี่ ตัวนี้กำลังลอยสูงขึ้นมา โอ้ มาบักหลายนึงครับอันนี้ ตัวละเป็น 10 นี่ ตัวใหญ่อยู่นี่ นี่ โอ้ ไปตื่นยังอ่ะ หลายตัวนึง โอ้ เป็น 10 ครับนี่ แต่ว่าสับลงไปจมลงไปแล้วตัวหนึ่ง รอนะครับ รอมันขึ้นมาจิบ ขึ้นมาสูงๆ ค่อยสับนะครับ ปลาอยู่ลึก นี่ ตัวนี้ตัวงามนี่ ตัวนี้ตัวสวย ใสสวย บ่ใหญ่แฮงนะครับ ปลาอยู่นี่ เป็นน้ำผักกระเฉด มันคืออยู่ในห้วย แต่ว่าหนายิ่งครับตัวนี้ ขึ้นมาสูงผมสับเลยนะนี่ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ หัน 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 อยู่ลึกนะครับ อยู่ลึก สองตัวเฮี้ยงกันเลยนี่ โอ้ เราต้องเผื่อนะครับ เพราะว่ามันอยู่ลึก เดี๋ยวจะลองสับดู เผื่อนะครับ นี่ เผื่อรอดไว้ ไปซ้ำ มันอยู่ลึก มันกายากนะครับ น้ำมันใส โอ้ หายหมดละ หายหมดเลย โอ้